สวัสดีครับ เจอกันกับผม Kitti นะครับ Kitti family on tube นะครับ บน YouTube Channel Kitti lucky number นะครับ and family on tube วันนี้จะพานี่เลย นะครับ ข้างหลังนี่ วันนี้จะพาชมสวนนะครับ หลังจากผมไม่ได้อัปเดตมาหลายวันแล้ว <laughs> ไม่ใช่หลายวันเป็นเดือนนะครับนะ อันนี้คือ บวบหอมที่ผมปลูกไว้นะครับ ก่อนหน้านี้ เมื่อประมาณเดือนพฤษภาเนาะ เริ่มจะออกลูกแล้วครับ ผมก็จะเลยพามาดูแล้วก็ชมสวนอื่นๆ ที่ผมปลูกไว้นะครับผมไปดูกันเลย นี่ออก ผมเก็บกินไปแล้วบางส่วนนะครับนะ อันนี้ ลูกนี้จะเก็บไว้ทำพันธุ์ครับผมนะ เท่าแขนแล้ว มีอยู่2ลูกนะครับ ที่จะเก็บไว้ทำพันธุ์ไว้ขยายพันธุ์ จะให้แห้งสุกคาต้นเลย ใหญ่กว่าแขนแล้ว และกำลังจะออกดอกอีกออกลูกอีกเพียบเลยนะครับ ไปเก็บแบ่งเพื่อนบ้าน นอกจากทำค้างไว้แล้วเขาก็เลื้อยขึ้นต้นมะยมนะครับ วันนี้ท้องฟ้า ดูดีมากนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนอื่นนะครับนะนอกจาก บวบ มะเขือครับมะเขือเปราะ ปลูกได้มาสักประมาณ น่าจะ2 เดือนแล้วมั้งนะครับ ออกลูกแล้ว นะผมเอาต้นกล้าที่มันแก่แล้วนะมาลงนะครับมันก็เลย ค่อนข้างจะ คือผมดูแลแบบ บ้านๆนะครับไม่ได้ดูแลอะไรมากมายรดน้ำนะครับเฉยๆ ปุ๋ยไม่ได้ใส่ เริ่มจะติดลูกครับ เริ่มจะได้กินแล้ว ปลูกเป็นแถวยาวนะครับนะ1 2 3 4 5 5ต้นนะครับ5ต้น6ต้น อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศจากส้มตำ <laughs> ขึ้นเองครับ ขึ้นตรงแปลงพอดี ก็เลยทำหลักปักหลักไว้ให้ ส่วนตรงนี้จะเอาถั่วพูมาลงนะครับ ทำราวไว้แล้ว นี่อยู่แนวกำแพงพอดีนะครับ จะเอาถั่วพูมาลง เพราะเคยถูกปลูกถั่วพูแล้วมัน ค่อนข้างจะได้ผลดี แล้วก็บวบงูด้วย อันนี้เป็นมะระขี้นกนะครับ ผมเคยอัพคลิปไปแล้วเนาะ มันค่อนข้างจะวาย ใกล้จะวายแล้วแหละ ผมว่าจะรื้อนะครับ แล้ว ทำใหม่ เดี๋ยวเอาอย่างอื่นมาลง แนวกำแพงฝั่งนี้ก็ จะปลูกผักทั้งหมดครับ จะเป็นบวบเป็นมะเขือเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นมะระนี่แหละ ส่วนนี้ครับปลูกครั้งเดียว ประมาณ 5 ปีแล้วมั้งนะครับ กุ้ยช่าย เก็บกินได้ตลอดนะครับ ในกระถางนี่ยังอวบเลยนะ วันนี้ยังไม่รดน้ำเลยครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะ ร้อนแล้วก็แห้งด้วยนะครับ ฝนตกมาแป๊บเดียวก็เลยเหยหมดแล้ว แต่ก็ยังงามเหมือนเดิม โอเคครับผมนะ ก็มีของมาโชว์เพียงเท่านี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีของมาอวดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวมีโครงการใหม่ๆเดี๋ยวจะมานำเสนอให้ฟังให้ดูอีกทีนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ